หนังสือเปิดโลกกว้าง รู้ทุกอย่างแม้ห่างไกล ลูกหลานชาวดอนไคล ว่างเมื่อไหร่อ่านทันที แต่งโดยคุณครูกัญญณัฐแซ่อ๋อง ครูบรรณารักษ์โรงเรียนวัดดอนไคล วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน สอง เพื่อปลูกฝังรากฐานให้นักเรียนรู้จักวิธีศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง สาม พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ประชุมชี้แจงการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยนำผลการดำเนินการที่ผ่านมา มาพัฒนาและนำเสนอกิจกรรมให้คุณครูและผู้บริหารทราบ พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการการทำงาน ดำเนินงานกิจกรรม สอง จัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในห้องสมุดให้สวยงาม น่าสนใจ เชิญชวนให้เข้าใช้บริการ สาม จัดหาหนังสือที่น่าสนใจที่เหมาะสม และตามความต้องการของนักเรียน ตามที่ได้สำรวจความต้องการของนักเรียนและครูโรงเรียนวัดดอนไคล ผลการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน หนึ่ง กิจกรรมยอดนักอ่าน นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และมีจิตอาสา ช่วยกันดูแลเผยแพร่ข่าวสาร และเชิญชวนให้ทุกคนมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุด มีการเขียนบันทึกการอ่าน ห้องสมุดมีบริการยืมคืนหนังสือ ทำให้นักเรียนสามารถยืมหนังสือกลับไปอ่านเพิ่มเติมที่บ้านได้ สอง กิจกรรมพี่สอนน้อง โรงเรียนวัดดอนไคลส่งเสริมกิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ หน้าเสาธงในตอนเช้า นักเรียนเข้ามาอ่านหนังสือ โดยที่มีพี่นักเรียนจิตอาสา คอยให้คำแนะนำสอนน้องอ่านหนังสือทุกเที่ยงวัน สาม กิจกรรมนิทานทำมือ เล่มใหญ่เล่มเล็กหรรษา คุณครูเล่านิทานบูรณาการตามกลุ่มสาระที่สอน และให้นักเรียนเล่าเรื่องราวผ่านการทำนิทานทำมือ ทั้งเล่มเล็กและเล่มใหญ่ นำมาเล่าและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน โดยมีการนำประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เข้ามาบูรณาการในการจัดทำนิทานทำมือ บิ๊กบุ๊ก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ รักและช่วยกันดูแลพัฒนาท้องถิ่นตนเอง สี่ กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ นักเรียนแต่ละชั้นเรียน เลือกหนังสือพระราชนิพนธ์ที่สนใจ มาเล่าแลกเปลี่ยนกัน คุณครูนำมาบูรณาการสู่บทเรียนและทำกิจกรรมบันทึกการอ่าน ห้า กิจกรรมหนังสือเล่มโปรดของฉัน นักเรียนเลือกยืมหนังสือเล่มที่ชอบที่สุดจากห้องสมุด และนำมาเล่าแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนในชั้นเรียน เขียนบันทึกการอ่าน และโรงเรียนวัดดอนไคล เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกซื้อหนังสือที่ตนเองชอบและสนใจ โดยให้นักเรียนแจ้งชื่อหนังสือ ผ่านเจ้าหน้าที่จิตอาสาห้องสมุด หก กิจกรรมตะกร้าหนังสือพาเพลิน นักเรียนเลือกอ่านหนังสือที่ตนเองสนใจ นำใส่ตะกร้าไปวางในมุมอ่านหนังสือที่ชั้นเรียน หรือบริเวณที่จัดไว้ นักเรียนได้อ่านหนังสือในเวลาว่าง เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการพูดเพิ่มมากขึ้น เจ็ด กิจกรรมความรู้จากสารานุกรม คุณครูและเจ้าหน้าที่จิตอาสา จัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในสารานุกรม ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนร่วมกิจกรรม ตอบคำถามชิงรางวัลในแต่ละเดือน คุณครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ นำไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน แปด กิจกรรมเกมการศึกษา และตอบปัญหาชิงรางวัล จากหนังสือในห้องสมุด เกมการศึกษา และตอบปัญหาชิงรางวัล ทำในกิจกรรมวันสำคัญ หนังสือเล่มโปรดของเด็ก หรือหนังสือใหม่ที่น่าสนใจ เก้า กิจกรรมทำสื่อมัลติมีเดียจากการอ่าน นักเรียนสามารถนำเรื่องราวที่อ่าน ถ่ายทอดออกมาเป็นสื่อมัลติมีเดีย เช่น หนังสือท่าหลาบ้านเรา คุณครูมีการกระตุ้นให้นักเรียน เกิดความอยากรู้อยากเห็น เพื่อให้นักเรียนออกทดลองศึกษาข้อมูลด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมโครงงาน และถ่ายทอดออกมาเป็นสื่อวิดีโอ ภาพกราฟิกต่างๆ และนำไปเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจ การอ่านเป็นประตูสู่โลกกว้างแห่งการเรียนรู้ทุกทิศทาง และการอ่านมากทำให้พัฒนาการด้านการเขียนเพิ่มขึ้นด้วย โรงเรียนวัดดอนไคลขอบคุณมากค่ะ